ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเกิ้งค่ะ
ครับคุณเกิ้งอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุ30แล้วค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นพนักงานบริษัทอะค่ะ
อ่ะคุณเกิ้ง มีอะไรทุกข์ร้อนใจอยากปรึกษาอยากคุยกับพวกเราบ้างครับ
ก็ที่ทำงานนะคะคือส่วนใหญ่อะค่ะเขาก็จะเป็นแนวแนวว่ามีอายุกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นสายธรรมะธัมโมด้วยความที่ว่าเป็นสายธรรมะธัมโมอะไรอย่างเงี้ยทุกๆเดือนมันก็จะมีซองนู่นซองนั่นซองนี่มาให้เราอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จะอ่ะรับไว้แล้วเราก็จะซ่อนซ่อนซ่อนไว้ใต้โต๊ะบ้างในเก๊ะบ้างใต้แป้นพิมพ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ <laughs> โอเค อ๋อภาษีสังคมว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ ทุกเดือนก็จะมีมาทุกเดือนตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
ทีเนี้ยคือถ้าเราจะไม่รับเลยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกลำบากใจนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคนที่เอามาให้คือเขาก็จะเป็นระดับหัวหน้างานรุ่นใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
อือหือ อือหือ
พอเวลาเขามาขอคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วก็ลำบากใจว่าเราต้องใส่ทุกซองเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
งั้นก็คืองั้นสิ่งที่คุณเกิ้งอยากถามพวกเราคืออยากถามอะไรพวกเราครับ
ถ้าเจอในลักษณะเหตุการณ์เนี้ยค่ะเราควรจะทำยังไงดีอะคะเพราะว่าคนที่เราเขาให้เรามาส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกหัวหน้างานนู่นนั่นนี่ซึ่งบางทีเราลำบากใจที่จะปฏิเสธอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเก็บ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 เอาไว้แบบ
ผู้ใหญ่ให้ซอง
ได้เป็นคอลเลกชันเลยทั้งปีเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกเทศกาลโดยเฉพาะวันพระใหญ่อะไรเงี้ยจะได้มาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะบางทีเราก็มีจำกัดในเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะคือทำบุญอยากทำไหมก็อยากทำแต่ว่าบางทีเราก็อยากไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นพวกพี่ๆเจอแบบสถานการณ์อย่างเงี้ยคือเราจะปฏิเสธเขาอะไรยังไงดีอะค่ะ
อืมอืมเข้าใจ โอเคคำถามคุณก็คือจะปฏิเสธเขายังไงการแก้ปัญหาเออ
มาแนวใหม่นะเนี่ย มาแนวใหม่นะซึ่งผม
อ่าใช่ใช่คือ
เออผมชอบนะผมชอบคำถามนี้
ว่าคนที่ทำอ่ะคนที่เขาเจอเนี่ยเขาคือหัวหน้างานระดับบน
ครับน้องเกิ้งครับ
ค่ะ
พี่ขอโทษครับคือปกติแม่พี่ก็เป็นประธานบ้าง จริงๆ
<laughs>
จริงๆก็
ค่ะ
มันตอบได้หลายแบบไอ้อย่างเงี้ยเรื่องใส่ซองเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่าผมก็จะช่วยตามความเหมาะสมของเราเราต้องดูกับว่ากำลังฐานะเราเนี่ยมันไหวที่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจากที่น้องเกิ้งบอกว่าสมมุติว่าถ้าเป็นออฟฟิศเดาว่าถ้ามีตั้งแต่ต้นปีท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพี่ๆน้องๆอาจจะหลายคนจำนวนเยอะมันใส่หมดไม่ไหวเราก็อาจจะต้องบางอันก็ต้องจำเป็นต้องปฏิเสธจริงๆเราก็อาจจะใส่เฉพาะอันที่เราเห็นสมควรว่าเอออันเนี้ยมันน่าสนใจหรือว่ามันเป็นคนที่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆมันต้องเลือกผมมองว่าเราให้หมดไม่ไหวสำหรับผมนะผมก็คิดว่าอาจจะต้องเลือกให้ครับ
สำหรับผมนะถ้าเจอเรื่องที่มันผมอันนี้ผมไม่ได้เรียกว่าเป็นเรื่องเนื้องานนะแต่มันเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องการปฏิบัติกลในที่ทำงานระหว่างกันและกัน
มันใจใช้ชีวิตในงานเอออืม
ใช่ อ่า ผมว่าหลักๆอ่ะเราต้องให้ในเรื่องของให้แล้วเราต้องไม่ลำบาก
อืม
ข้อที่หนึ่งแต่ก็เข้าใจมุมนะว่า ถ้าปฏิเสธไปก็กลัวมีผลกระทบก็ต้องบอกครับว่าพอมันเป็นการบุญอ่ะ ถ้าจะต้องปฏิเสธแล้วให้มันมีผลกระทบอ่ะเป็นผมอ่ะผมก็จะยืนยันเลยนะว่าผมไม่ให้ แล้วถ้ามันจะมีผลกระทบจากเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าในองค์กรที่น้องเกิ้งหรือคุณเกิ้งอยู่อ่ะ
อืม
น่าจะมีแผนกบุคคลที่เขาทำหน้าที่นี้แหละ
อ๋อคอยดูแล
ที่คอยบอกคือเราก็อาจจะปรึกษาแล้วก็เราลำบากใจที่มีการเลี่ยรายแล้วกันผมใช้คำนี้ถ้ามันเป็นอะไรที่ทำแล้วมันส่งผลกระทบอ่ะต่อใจอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันก็คือทำให้บรรยากาศมันไม่น่าทำงานละมันส่งผลกระทบซึ่งเท่าที่ผมรู้เนี่ยฝ่ายบุคคลหลายๆที่เนี่ยเขาก็ออกกฎนะว่าห้ามมีการเลี่ยรายทำบุญในบริษัทเลย
อืม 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 อืม
ตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกคุณเกิ้งอะครับให้เข้าไปปรึกษาฝ่ายบุคคลแล้วก็แจ้งเขาในกรณีที่เราได้รับผลกระทบผมไม่แน่ใจอะว่าอย่างคุณเกิ้งเองอะเคยไม่ใส่แล้วได้รับผลกระทบมาแล้วหรือยังหรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกเราในตอนนี้
เออ
เป็นแค่ความรู้สึกอะค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยก็คือรับมาไว้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่คืนอะคือเราก็เลือกอะค่ะว่าเราจะคืนให้คนไหนเพราะว่าเราก็กลัวว่าบางคนเราก็ไม่อยากจะเจอในชาติหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ใส่ซองคนนั้นไป
อือฮึ
ไม่เป็นไรคืออย่างที่บอกพอมันเป็นงานบุญน่ะ
ใช่
เออ
มันต้องจิตมันต้อง
มันต้องสบายใจด้วยนะแบบให้บุญไปแล้วแบบ
สบายใจด้วยใช่
ลำบากตัวเองมันไม่ได้บุญนะครับ
ค่ะใช่
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันชาติหน้าเราจะได้เจอกัน
ใช่เพราะฉะนั้น อ่าใช่
มีคอมเมนต์บอกว่าอ้าง
เรื่องนี้ก็คือค่อนข้างกลัว
มีคอมเมนต์หนึ่งอ้างว่านับบอกไปเลยครับว่านับถือศาสนาคริสต์
อะ ทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเออคนอื่นเขาจะมองว่าเราเป็นคนบาปไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ซองไปแล้วหายบางทีเขาก็มาแบบว่าไล่ขอซองคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำเป็นยุ่ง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 แล้วก็เดินออกจากโต๊ะไปเข้าห้องน้ำนู่นนั่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือคุณเกิ้งยังไม่เคยคืนแบบคืนซองเขาแบบเปล่าๆเลยถูกไหมครับไม่เคยเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่คืนเลยอะค่ะคือรับมาแต่ว่าไม่คืนแต่ก็ตอนเนี้ยก็คืออยากจะปฏิเสธไปเลยก่อนที่จะรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ตัดปัญหาไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเอ้ยใช้ปฏิเสธก่อนรับมาก็โอเคนะ
ผมว่ามัน
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดแบบออกแนวยังไงที่จะปฏิเสธ
โอเค
อืม
เขาไปตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าถ้าคุณเกื้องกังวลอย่างเงี้ยครับผมยังเชียร์ไปทางรับซองมาแล้วก็เงียบๆน้ำซึมบ่อทรายก็ค่อยซึมหายไปเพราะว่าถ้าเรามีความกังวลว่าเขาเป็นหัวหน้าแล้วมันจะส่งผลกระทบอ่ะ
อืม
ต่อเราอ่ะผมว่าการหายไปเลยก็น่าจะโอเคเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่การปฏิเสธไปเลยอ่ะมันก็คือชัดเจนแหละมันไม่ผิด แต่ว่ามันก็อาจ
อืม
ค่ะ
จะเป็นตัวจุดชนวนได้แหละที่แต่อันนี้ก็ต้องบอกนะถ้าเราไปใส่ไปเลยเราก็ไม่ผิดอยู่ดีนะวิธีการหลีกเลี่ยงอ่ะ
อืม เออ มันจะหักหานเออ
มันอาจจะดูแบบหักหานกันในเรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องบุญด้วย
เออ อืมอืมอืม
อาใช่เพราะว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาจะมองว่าเราเป็นคนบาปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ร่วมบุญเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อย่างที่บอกพอเป็นงานบุญใครจะมองยังไงเราไม่สนใจอยู่แล้วอันนี้มันคือเรื่องของตัวเราอะครับอันนี้เราก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องเอาใจออกมาอยู่ตรงกลางโดยที่ไม่จำเป็นต้องแคร์เพราะถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ผิดอยู่แล้วอะครับ
อืม
ก็อย่าไปหมกมุ่นหรือว่าไปจมกับเรื่องนี้มากจนเราก็ไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง
ค่ะ
ดูตามความเหมาะสมอะครับก็คือจุดเราสบายใจที่จุดเนี้ยถ้ามันไม่สบายใจจริงๆก็อาจจะต้องปัดไป
ค่ะ
ให้เหรียญได้ไหมก็ใส่เหรียญได้ไหม
ครับ อย่าใส่ดีกว่าถ้าจะใส่เหรียญ
ฮัลโหล
เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เคยมีมาบ่นบ้างให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคน
อืม
เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนศาสนากันทั้งแผนกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
อย่างเงี้ยก็มีสายบุญแบบหัวหน้าสายบุญคนที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือ มาบ่อยมากจนแบบลูกน้องจะเปลี่ยนกันทั้งแผนกแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าจะไปนับถือศาสนาอื่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
หรือมันก็จะมีแบบหัวหน้าสายบุญแบบที่สองอีกอะค่ะพี่ที่เขาแจกซองแล้วให้ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขาก็คงแกะซองดูแหละแล้วเขาก็บอกว่าทำไมให้หัวหน้าคนนี้มากกว่าหัวหน้าอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยทำไมให้เขาน้อยกว่าหัวหน้าอีกคนนึง
อืม โอ้โห
มีเปรียบเทียบด้วยเนาะ
มีแบบนี้ก็มีคือเพื่อนร่วมงานเขาก็แอบมาบ่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
เออ
หัวหน้าเขาพูดมาแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออจำใจต้องใส่เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปก็ทำใจให้มันสบายๆไม่ต้องไปจมอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วถ้ามันกระทบกับเราก็ไปหาตัวช่วยเช่นแผนกบุคคลหรืออะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าเขาช่วยยินดีช่วยพวกเราอยู่แล้วเรื่องนี้ครับ
ไม่ผิด อืม อืมใช่ผมว่าถ้ามีหลายคนอ่ะ
อืม
อาจจะรวมตัวอาจจะดูมีเสียงมีน้ำหนักกับแผนกบุคคลเขาน่าจะรับฟังดูครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับเราคงไม่อยากเสียคนในองค์กรไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการใส่ซอง
อืม
ใช่
ทำบุญ วันนี้โลกเรามันยากยากมากพออยู่แล้วนะ
ใช่งั้นก็ขอบคุณคุณเกิ้งมากเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเกิ้ง
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
มากเลยนะคร
มากเลยคัรับ
บ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ